สวัสดีครับ หัวข้อนี้นะครับมาดูโมดูลเต่า Python นะครับที่เป็นโมดูลในการวาดรูปนะฮะคล้ายๆกับเลโก้สมัยก่อนนะฮะโมดูลนี้นะครับติดตั้งมากับตัว Python เลยนะฮะโดยที่เราไม่ต้องเออใส่ แพ็กเกจต่างๆเพิ่มเข้าไปนะฮะเราสามารถ Import เข้ามาได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าเราใช้โมดูลเต่า Python นี้นะครับในการวาดรูปเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะฝึกเด็กเขียนโปรแกรมต่างๆได้มากมายนะฮะเพราะเด็กหลายคนนะครับก็ชอบวาดรูปอยู่แล้วนะฮะพอเราให้เขาวาดรูปตามที่เขาต้องการนะครับหรืออาจจะสเก็ตรูปในกระดาษก่อนแล้วลองไปบนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์นะฮะเด็กก็ได้เรียนรู้คำสั่งต่างๆมากมายรวมทั้งได้เรียนรู้ coordinate ต่างๆด้วย คราวนี้เรามาดูนะครับว่าโมดูลเต่า Python หรือการวาดรูปด้วยภาษา Python ทำได้ยังไงลองดูตามนี้เลยนะครับ การสร้างกราฟิกง่ายๆนะครับโดยใช้โมดูลต่างๆที่มากับ ภาษา Python นะฮะโมดูลนั้นคือ Turtle นะฮะที่แปลว่าเต่านะฮะถ้าผมลองเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ from นะครับแล้วก็ Turtle แล้วก็ import import ทุกอย่างเข้ามาเลย นะจากนั้นนะครับเราสามารถใช้คำสั่งแบบนี้ได้ครับ นะฮะ for สมมติเขียนแบบนี้นะฮะ for i เท่ากับหนึ่งลองดูตัวอย่างก่อนนะฮะ for i นะครับให้วนไปตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสาม นะฮะหรือวนไปเรื่อยๆนะฮะหรือถ้าเป็นแบบแบบนี้นะฮะถ้าเขียนแบบนี้นะฮะก็จะวนสี่ครั้งนะฮะศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็มีคำสั่ง forward คือลากไปข้างหน้าร้อยจุดนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเก้าสิบองศา มันถ้าเป็นแบบนี้ทุกท่านเดาได้เลยนะฮะว่า เป็นการวาดรูปในลักษณะของสี่เหลี่ยมแน่ๆ ลองดูนะฮะถ้าผมจะวาดภาพนี้ขึ้นมานะฮะด้วยภาษา Python ทำได้ไม่ยากนะฮะจะลองทำตามนี้เลยครับ ผมจะลองเขียนโปรแกรมในโหมด Shell นะฮะ from นะฮะแล้วก็ Turtle นะฮะ ตัวนี้นะฮะก็แปลว่าเต่านะฮะคล้ายๆกับภาษาเต่าหรือภาษาโลโก้ในสมัยก่อนที่รับความนิยมมากๆในการวาดภาพกราฟิกนะฮะจากนั้นก็ import นะ import นะครับ import ทุกอย่างผมเขียนเป็น star นะฮะจากนั้นครับ for นะครับ i in นะครับวนลูปครับ length นะครับเราก็ให้ทำสี่ครั้ง นะครับในนี้ทำอะไรครับ forward นะฮะให้เดินหน้าไปครับหนึ่งร้อยจุด นะเดินหน้าไปหนึ่งร้อยจุดนะครับ คำสั่งต่อมานะครับ คำสั่งต่อมาให้เลี้ยวขวา นะฮะ คำสั่งต่อมาให้เลี้ยวขวาไปเป็นมุม เก้าสิบ องศา ลองดูนะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ผมเคาะ back กลับมาปุ๊บ นี่ฮะ วาดรูปทันทีเลย ทุกท่านจะเห็นว่าเริ่มวาดรูป เริ่มวาดจุดนี้นะฮะ แล้วก็จะเกิดหน้าจอ Windows ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ รูปภาพก็จะเกิดขึ้น อันนี้เป็นการวาดภาพกราฟิกง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้คืออะไรครับ เรียกคำสั่งของโมดูลเต่า Python ขึ้นมานะครับ วนสี่ครั้งเดินไปข้างหน้า หนึ่งร้อย จุดนะครับ เลี้ยวขวาเป็นมุม เก้าสิบ องศา แล้วก็เดินอีก ร้อย จุด เลี้ยวขวาเก้าสิบองศาทำอย่างนี้สี่ครั้งครับ รูปที่เกิดขึ้นก็คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าการวาดภาพโดยใช้เต่า Python เนี่ยฮะหรือโมดูลต่างๆเต่า Python เนี่ยมีพื้นฐานอะไรที่เราจะต้องรู้นะครับ เป็นพื้นฐานสำคัญแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ลองดูตัวอย่างกันต่อไปนี้เลยนะครับ จากตัวอย่างโปรแกรมที่เราเขียนมานะฮะเราก็จะพบว่า ถ้าเริ่มต้นรันโปรแกรมนะฮะแบบนี้นะฮะที่ได้รันให้ดูเมื่อกี้แล้วนะฮะก็จะเดินหน้าไปร้อยจุดนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวา เก้าสิบ องศา แล้วก็เดินอีกร้อยจุดทำนี้สี่ครั้งจึงเป็นรูปสี่เหลี่ยม จะสังเกตเห็นว่าโมดูลเต่า Python นะฮะจะเริ่มต้นด้วยตำแหน่งกึ่งกลางของหน้าจอ หรือกึ่งกลางของ Windows ที่สร้างขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองหน้าจอของคอมพิวเตอร์จะเป็นแบบนี้เลยฮะอันนี้แกน y นี่คือแกน x จุดศูนย์ศูนย์จะอยู่ตรงนี้ครับ นะนี่คือ coordinate x ศูนย์ y ศูนย์นะฮะพอวิ่งไปทางนี้ครับนี่คือ x ศูนย์ y ศูนย์ฮะวิ่งไปตรงนี้ x จะมากขึ้นครับ นะฮะส่วนขึ้นไปด้านบนครับ y ก็จะมากขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะวาดรูปนะฮะเราต้องรู้ coordinate ว่า coordinate ตำแหน่งต่างๆบนหน้าจอเนี่ยเราอ้างอิงยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าวิ่งมาตรงนี้ x มีค่ามากขึ้น นะฮะขึ้นไปด้านบนนะครับ y ก็มีค่ามากขึ้น เพราะฉะนั้นตำแหน่งศูนย์ ศูนย์จะอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าผมเขียนโปรแกรมแบบนี้นะฮะบอกว่าไปข้างหน้าร้อยจุดนะฮะก็จะวิ่งไปข้างหน้าร้อยจุด จากนั้นคำสั่งเลี้ยวขวาก็จะเลี้ยวขวาเป็นมุม เก้าสิบ องศา แล้วก็เดินหน้าร้อยจุด รูปภาพที่ออกมาก็เป็นแบบนี้ นะฮะ คราวนี้การวาดรูปโดยการใช้โมดูลเต่า Python นะฮะมีส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้เลยนะครับส่วนประกอบของเต่า Python นะอันที่หนึ่งครับคือพื้นที่ในการวาดรูปหรือกระดานที่เราจะวาดรูป โดยกระดานนี้นะฮะจะมีคำสั่งกำหนดสีพื้นก็ได้นะฮะอันนี้หรือมองว่าเป็น Windows นะฮะหรือมองว่าเป็นกระดาษที่เราจะใช้วาดรูปนะฮะสามารถกำหนดสีพื้นต่างๆ ลงไปได้ นะส่วนที่สองนะครับก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดรูป ถ้ามองว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดรูปก็คือปากกานะฮะหรือคือพู่กัน เราสามารถกำหนดขนาดของลายเส้นได้นะฮะแล้วก็กำหนดสีต่างๆได้นะฮะถ้าเกิดว่าจะเริ่มวาดก็ต้องวางปากกาลงไป หรือจรดปากกาลงไป ถ้าจะไม่วาดก็ยกปากกาขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคำสั่งต่างๆ มากมายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การควบคุมการเคลื่อนที่หรือการวาดรูปนะครับ หรือควบคุมการจรดปากกาแล้วลากเส้นนะฮะมีคำสั่งต่างๆ ดังนี้เลยนะฮะ อย่างคำสั่งนี้นะครับระยะครับนะฮะนี่บอกว่าให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่ไปข้างหน้าตามแนวลูกศรนะเคลื่อนที่กลับก็ได้ครับ อันนี้คือหมุนครับ หมุนไปเป็นมุมเหมือนเมื่อกี้ครับแล้วหมุนไปทางขวา ถ้าเราจะวาดรูปสี่เหลี่ยมก็หมุนไปหมุน เก้าสิบ องศา หรือหมุนไปทางซ้ายก็ได้นะฮะยังมีคำสั่งนี้ครับ go to x y คำสั่ง go to x y นี้หมายความว่าให้ลากครับ ให้ลากปากกาหรือลากดินสอของเราครับ ไปยังตำแหน่ง x ใหม่ y ใหม่ นะฮะ นะฮะลากไปยัง x ใหม่ y ใหม่ หรือคำสั่ง home ครับ กลับไปยังจุดเริ่มต้นนะฮะหรือเราสามารถที่จะกำหนดค่า x กำหนดค่า y ได้ นี่ก็คือตัวอย่างนะฮะของการควบคุมการจรดปากกา นอกจากนั้นนะครับยังมีกลุ่มคำสั่งแบบนี้ครับ นะฮะยังมีกลุ่มคำสั่งอื่นๆอีกฮะอย่างถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบนี้ทุกท่านดูนะฮะ เรียก turtle ขึ้นมาแล้วก็เรียกทุกอย่างเลยนี่เดินหน้าไป สองร้อย จุดเลี้ยว เก้าสิบ องศามารูปนี้นะฮะถ้าเขียนโปรแกรมลักษณะนี้ทุกท่านลองเดาดูน่าจะเป็นรูปอะไรนะฮะก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับเดินหน้าไป สองร้อย จุดไปแบบนี้ฮะ จากนั้นเลี้ยวซ้ายครับ เก้าสิบ องศา แล้วเคลื่อนที่ไปอีก ร้อย จุด นะฮะก็เคลื่อนที่ไปสั้นหน่อยจากนั้นเลี้ยวขวาก็ได้รูปนี้ออกมานะหรือเขียนเป็นแบบอื่นๆก็ได้ครับหรือเราอาจจะเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้ครับนะเริ่มต้นนะครับเดินหน้าไป สองร้อย จุด พอเดินหน้าไป สองร้อย จุดนะครับเซต y เป็น ร้อย x เป็น สามร้อยนะถ้าเราเซต y เป็น ร้อย x เป็น สามร้อยนะฮะ ตำแหน่งต่างๆก็เป็นแบบนี้เลย นะดูนะฮะ สามารถที่จะลากเส้นต่างๆออกมาเป็นแบบนี้ได้นะฮะระบบก็จะเดินไปเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้หลายรูปแบบคราวนี้เรามาดูคำสั่งควบคุมนะฮะที่ใช้กับโมดูลเต่า Python มีอะไรบ้าง อันนี้ฮะ กลุ่มคำสั่งควบคุมก็คือกำหนดขนาด นะฮะนี่ครับกำหนดขนาดของปากกากำหนดขนาดของเส้นนะครับหรือใส่สีครับ ซึ่งการผสมสีตรงนี้นะฮะสามารถผสมได้สามรูปแบบ นะรูปแบบคืออะไรครับกำหนดสีลงไปเลยนะหรืออใส่ค่าสีเข้าไปนะครับหรือกำหนดเป็น อาร์ จี บี ก็ได้นะฮะสามารถที่จะกำหนดผสมสีต่างๆขึ้นมาได้ นะอันนี้คือเคลียร์นะครับลบสีที่วาดออกไปทั้งหมดนะครับอันนี้คือยกปากกาขึ้นวางปากกาลงไปนะนี้ก็เป็นกลุ่มคำสั่งที่เราควรจะรู้ในการวาดรูปด้วยเต่า Python นะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถทำอะไรได้หลายแบบนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะฮะที่อยากให้นำไปประยุกต์ใช้ดูนะฮะหรือถ้าเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับ นะฮะเรียก from turtle แล้วก็ import star ขึ้นมานะครับแล้วให้ c ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับนะฮะชุดของสีนะนี้เป็น tuple นะคล้ายๆกับ array นะฮะเป็นชุดของสี และเราก็ให้ตรงนี้นะครับวาดรูปเป็นสีต่างๆออกมาได้ รูปภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้คือตัวอย่างของการวาดรูปนะฮะลองศึกษาคำสั่งต่างๆ แล้วลองคิดรูปภาพเราจะวาดเราต้องการจะวาดรูปเป็นอะไร แล้วก็ลองวาดดูนะฮะสำหรับ method ที่วาดรูปเป็นดังนี้เลยนะครับ นี่ฮะตัวอย่าง method ที่วาดรูปครับ สามารถวาดเป็นวงกลมได้นะสามารถที่จะเทสีลงไปได้ครับเทสีลงไปบนพื้นที่ปิดได้หรือหยุดเทสีก็ได้หรือเขียนข้อความก็ได้ครับหรือตรวจสอบการคลิกเมาส์ก็ได้นะฮะหรือตรวจสอบการลากเมาส์ก็ได้ นะฮะมันอันนี้ก็คือกลุ่มคำสั่งง่ายๆที่ใช้เกี่ยวกับการวาดรูปเดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปนะฮะจะเป็นโปรเจกต์ในการวาดรูปง่ายๆนะครับแล้วก็จะใช้ความรู้หลายๆอย่างนะครับ ในวิชาวิทยาการคำนวณหรือความรู้ในการย่อยปัญหานะครับในการวาดภาพออกมาเดี๋ยวลองติดตามคลิปต่อไปเลยนะครับจะเป็นตัวอย่างที่ประยุกต์ได้อีกลึกซึ้งกว่านี้นะครับ